มาค่ะทุกคนวันนี้อยู่ที่พัทยานาเกลือนะ พาทุกคนมากินบุฟเฟ่สุกี้ชาบูค่ะ คนละ 199 บาท
นี่เลยฮะชื่อสุกี้ชาบูช้างบูบูนะครับ
จะอยู่ถนนนาเกลือซอยนาเกลือ 14/1 ค่ะ
ร้านเขาจะอยู่ที่ The Eco Wellness Center ค่ะทุกคนจอดรถชั้นใต้ดินได้เลยนะ เป็นร้านเปิดใหม่และจะมีงาน Grand Opening ในวันที่ 25 ธันวาคมนี้ค่ะ
และช่วงโปรโมชั่นเปิดร้านจากปกติ
259 บาทลดเหลือเพียง 199 บาท ราคานี้รวมเครื่องดื่ม refill แล้วค่ะ
สามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้ที่ Line OA
ลุ้นรับของรางวัลพิเศษจากทางร้าน และลุ้นทานฟรีด้วยค่ะ น้ำซุปกับน้ำจิ้มก็มีให้เลือกตั้ง 6 อย่างเลย ของทอดของทานเล่นก็มีให้อีกเพียบเลยค่ะ สามารถสแกนที่โต๊ะสั่งได้แบบบุฟเฟ่ต์ไม่อั้น 2 ชั่วโมงจุกๆ
199 บาทได้กินทั้งเนื้อเสือร้องไห้ และหมูสันคอ หมูสามชั้น ทั้งหมึกทั้งกุ้งและหอยแมงภู่และนี่ก็จะเป็นทั้งหมดที่บุ๋มกดสั่งมาบุ๋มบอกเลยว่าราคานี้เกินคุ้ม และระหว่างที่เรากำลังกินอยู่นะคะ มีพี่ๆพนักงานและน้องมัสคอตช้างบูบูเนี่ยมาเต้นให้ดูด้วย ถ้าเกิดว่าใครอยากมามากันได้นะคะ ที่บุฟเฟ่สุกี้ชาบู ช้างบูบูค่ะทุกคนเปิดใหม่นาเกลือซอย 14/1
เปิดทุกวันตั้งแต่ 11 โมงปิดตี 5ค่ะทุกคน ใครมาไม่ถูกไว้บุ๋มแปะพิกัดให้ด้านล่างใต้คลิปนะคะ